ลูกแพรน่ากินเนาะ
เลือกเลยก่อนได้นะคะเบทาโกรค่ะ สนใจซื้อ
คุณกนกรัตน์นะคะ ได้สโคนมาจากร้านเพื่อนของเขาเองนะคะ <laughs> อร่อยมากทุกคนก็เลยเดี๋ยววันนี้จะลองมา adapt ทำ กับแยมสตรอเบอรี่กินดีกว่า เพราะว่าเมื่อวานไม่ได้ซื้อขนมปังอะไรมา เป็นอันเล็กๆจิ๋วๆอะน่ารักแล้วก็อร่อยด้วย 3 อัน แล้วอร่อยด้วยทุกคน เป็นอันแต่อย่างใดนะ แต่อร่อยจริงๆ
May your heart be strong and your love remain. Summer sun, may your heart be strong and your love be.
อืม ทุกคน ช่วงนี้เราต้องทำงานที่แบบต้องใช้สมาธิฟังตัดต่อนู่นนี่นั่นเยอะนะ แล้วก็แบบเวลาเราออกไปทำงานคาเฟ่เราก็ต้องฟัง แล้วคือบางครั้งแบบเปิดเสียงไม่ได้ <laughs> ก็เลยได้น้องคนนี้มานะคะ ก็คือ Redmi Buds 3 นะคะ เป็นหูฟังเสี่ยวมี่นะคะ ทุกคน น่ารักด้วย แล้วก็แบบ เอาจริงๆทุกคนเนี่ย ถ้ามองหาของขวัญ Christmas อยู่ก็คือคุ้มมากเลยนะ เดี๋ยวเราแกะพร้อมกันเลย ดีไซน์สวยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวลองแกะก่อนว่ามีอะไรบ้างข้างใน ตื่นเต้นอะ ชึบ เป็นวิธีการใช้งานนะคะ คู่มือ อุ๊ย น่ารัก เดี๋ยวนี้ผลิตภัณฑ์ของ Xiaomi คือเยอะนะทุกคน แล้วก็แบบ น่าใช้อ่ะ ทุกๆอย่างเลย ในนี้ก็จะประกอบไปด้วย ตัวนี้เป็นตัวแท่นชาร์จนะคะ โอ้ น่ารักเลยอ่ะ ดีไซน์แบบน่ารักมาก เป็นแท่นชาร์จเลย แล้วก็เป็นตัวหูฟังด้านในนะคะ หูฟังก็สวยทุกคน อุ้ยน่ารักอ่ะ ที่สำคัญน้ำหนักเบามากเลยนะ อันเนี้ยคือน้ำหนักแบบ เบาสุดๆ แล้วก็ที่ชอบอ่ะ คือเราไปอ่านเจอเขาบอกว่าสามารถใช้งานได้ครั้งหนึ่งอ่ะ อย่างเราอ่ะชาร์จแบต 5 ชั่วโมงใช่ไหม เราจะใช้น้องได้ถึง 20 ชั่วโมงเลยทุกคน ก็คือแบบชาร์จแบบครั้งหนึ่งก็คือใช้ได้แบบหลายวันนะคะ แล้วก็สมมุติว่ารีบอ่ะ เขาบอกว่าชาร์จ 10 นาทีก็ใช้ได้ประมาณชั่วโมงครึ่ง ซึ่งแบบดีทุกคนชอบคุณสมบัตินี้นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัว สายชาร์จ หัวเสียบก็เสียบชาร์จได้เลย เสียบกับคอมได้นะคะ ดีไซน์สวยมาก คืออันนี้คือแบบ เป็นปุ่มเปิด restart แล้วก็เปิดใช้งานนะคะ ก็คือสามารถ pair กับตัวอุปกรณ์ได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊ก มือถือ iPad ต่างๆนะคะ ได้หมดเลย pair ได้ง่าย แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่ชาร์จข้างล่างเนาะ เสียบได้เลย ที่สำคัญนะเขาบอกว่าเราฟังเพลงอยู่ใช่ไหมทุกคน แล้วถ้ามีคนโทรเข้ามา ก็สามารถแบบตัดเสียงรบกวนรอบข้างได้เลย ก็คือเราจะสามารถได้ยินเสียงคนที่โทรมาแบบชัดแจ๋วแน่นอน ไม่มีแบบเสียงรบกวนใดๆนะคะ เราชอบอะทุกคน น้ำหนักเบามาก แล้วก็แบบใส่แล้วพอดีหูมากเลยทุกคน ก็เดี๋ยวจะเอาไปชาร์จ แล้วก็เดี๋ยวเอาน้องไปใช้เลย น่ารักมาก สีน่ารักสุด ว้าว น่ารักสุดๆว้าว โคตรน่ารัก น่ารักมาก น่ารัก น่ารักอยู่นะ แต่ร้านเขาเล็กๆนะมันก็ใหญ่กว่านี้ น้อง น่า น่ารักจังเลย น่ารักจังเลย อันนี้คืออะไรอะ ช็อกโกแลต เหรอ ช็อกโกแลตอร่อย น่ารักจังเลย น้องเป็นกวางน้อยเหรอ น้องเป็นกวางเหรอ โอ้ กินละลายแล้ว เย้ย กินเค้กก่อน อร่อย น้องกินด้วยนะ หนูอยากหา ว่ายา